แล้วเปรี้ยวเปรี้ยวแล้ว
เริ่มเปรี้ยวแล้วใช่ไหมดูบนท้องฟ้าครับบน
ขึ้น
หาขึ้นก่อนหายังไม่เจอเจอยังโอ้โหอยู่นี่ โอ้โหมันก็ซื้อหัวเท โอ้โหโอ้โห
น่าดูเลย
หายไปครับหาย อ้าว หายครับหายโอ้อยู่นี่เอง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 
เดี๋ยวจะสวนแรงจี โอ้มันสูงโพดมันจะสูงเกินไปแล้วพี่เอาลงมาก่อนมองไม่เห็น
โหเปรี้ยวหน้าดูส้มส้มครับส้มส้มหน้าดูเลยอุด เอาเอา เอา
ไปส้มแล้วครับ
เอาส้มหน้าดูเลยไป
มาเล่นฮอ
โอ้โหโอ้โหคนไทยกับจีหัวสักน้ำ
พี่คอจะขาดเลย
ไอประเภทเล่นอยู่โซนหนาวได้ต้องทำไมต้องมาเล่นโซนสีเหลืองมาเฮือเสียบไปใส่ละ
ไอ้กำลังหาคนเล่นฮอเป็นเพื่อนอยู่
เอาลงตามซะลงตามซะลงตามซะเอา landing ยัง ดูท่าลงครับอยู่ไหนล่ะ โอ้มันมืด
ไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อนุโลมครับอนุโลมมาลงไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยเป้าหมายมีไว้ผุงชนเด้อ เอาละครับงานนี่สวยไม่สวยพรุ่งนี้เช้าดู เอาละครับว่อนเน็ตครับว่อนเน็ต
เอาใกล้ๆจ้อๆนี่แหละ
เอาละลงได้บ่ ทัดแอนกององยวกนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ อ๋อนั่นแหละครับสวยงามมาก